สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ BLCI Channel ประทานโทษ วันนี้ก็ต้องมาใช้ การอัดบันทึกเทปที่บ้านนะครับเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงของการต่อสู้กับมหันตภัยโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นขอส่งความปรารถนาดีมายังทุกท่านนะครับจะต้องดูแลตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถพ้นภัยจาก มหันตภัยโควิด -19 นี้ไปให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามครับความรู้ ต้องมีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ ผมก็ทำงานจากบ้านแล้วก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้จากบ้านต่อไปยังท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ที่สนใจในเรื่องของการพนักงานสัมพันธ์นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่5นะครับบทที่5เป็นบทที่ว่าด้วยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการพนักงานสัมพันธ์นะครับ คราวที่แล้วและคราวก่อนๆนั้นเราพูดกันถึงเรื่องหน่วยงานของ รัฐที่เกี่ยวข้องกับทางด้านแรงงานแล้วก็ทางด้านแรงงานสัมพันธ์หรือพนักงานสัมพันธ์ในประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นแม่แบบของการแรงงานสัมพันธ์การพนักงานสัมพันธ์นะครับหรือ Industrial Relation ในวันนี้เราจะไปดูอีกประเทศหนึ่งครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าเขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านแรงงานแล้วก็ทางด้านพนักงานสัมพันธ์นี้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึง หน่วยงานที่สำคัญนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างจากอังกฤษนะครับ อังกฤษนั้นงานทางด้านแรงงานเนี่ยก็จะกระจายไปอยู่ในหน่วยงานหลักกระทรวงหลักใน2กระทรวงแล้วก็ยังมีกระทรวงที่ต่อเนื่อง อีก2กระทรวงรวมเป็น4กระทรวงแล้วก็ยังมีกระทรวงที่เกี่ยวข้อง อีกหลายกระทรวงนะครับแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะมีกระทรวงแรงงานเป็นหลักนะครับ แม้ว่าจะมีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราก็คงจะต้องแบ่งออกเป็น3ส่วนคล้ายๆกันครับในวันนี้ผมจะพูดเรื่องของกระทรวงแรงงานเรื่องของการจัดตั้งเรื่องประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆนะครับเสร็จจากนั้นก็คราวต่อไปก็จะไปพูดถึงเรื่องของการจัดโครงสร้างองค์การแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับในกระทรวงแรงงานและจะโยงไปถึงส่วนที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบงานทางด้านแรงงานสัมพันธ์หรืองานพนักงานสัมพันธ์ด้วย และใน ส่วนท้ายก็จะพูดถึงเรื่อง องค์การซึ่งเป็นองค์การที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ในรูปแบบของคณะกรรมการหรือรูปแบบของ องค์กรอิสระซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้านแรงงานสัมพันธ์หรือพนักงานสัมพันธ์โดยตรงนะครับ ครับวันนี้เรามาดูว่ากระทรวงแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็ เรา มีข้อสังเกตอยู่ ข้อหนึ่งนะครับ กระทรวงแรงงานของสหรัฐเนี่ย เกิดมาจากหน่วยงานสถิติแรงงานนะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับพัฒนาการของกระทรวงแรงงานในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ค้นพบ หนังสือที่ผมเขียนไว้ในเรื่องเกี่ยวกับ การ สนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกระทรวงแรงงานขึ้นในประเทศไทยเมื่อ 36 ปีที่แล้วนะครับหนังสือเล่มนั้น ซึ่งผมได้ลงใน Facebook ไปแล้วแล้วก็ยังเป็นฐานสำคัญอยู่นะครับมีที่มาที่ไปก็ ทีนี้กระทรวงแรงงานของสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็ เป็นหน่วยงานกลางเป็นกระทรวง หนึ่งในรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นรัฐบาลกลาง ของสหรัฐเนี่ยเขาจะเป็นการปกครองที่เขาเรียกว่าเป็นแบบสหรัฐนะครับ ก็หมายความว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมี ประเทศซึ่งเป็นรัฐใหญ่เป็นรัฐบาลกลาง แล้วก็มีรัฐต่างๆมารวมตัวกัน นะซึ่งเขาเรียกมลรัฐนะครับซึ่งก็มีอยู่50รัฐ และในแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีรัฐบาลของตนเองนะ คล้ายๆกัน แล้วก็รัฐบาลกลางก็เรียกว่า Federal นะฮะ Federal Government นะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแล นโยบายในภาพรวม นโยบายต่างประเทศนโยบายอะไรต่างๆนะที่เป็นหลักใหญ่ๆนะครับ ส่วนมลรัฐนั้นก็มีหน้าที่บริหารจัดการมีรัฐบาลท้องถิ่นมีการเลือกตั้งผู้ว่าการมลรัฐแล้วก็มีสภานิติบัญญัติ มีอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับเหมือนกับจำลอง รัฐบาลกลางไปอยู่เป็นรัฐบาลของรัฐนะซึ่งเราก็จะเห็น นะครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่า รัฐเนี่ยผู้ว่าการรัฐเนี่ยก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแล งานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่นะครับ ทีนี้ กระทรวงแรงงานของสหรัฐเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ย เป็นหน่วยงาน ซึ่ง รับผิดชอบ ในเรื่องของสถิติแรงงานนะครับ หน้าที่หลักของเขาเนี่ย วัตถุประสงค์หลักของ กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ ดูแลงานทางด้าน ความปลอดภัยในอาชีพหรือที่เรียกว่า safety นะครับ occupational safety นี่เป็นหลักนะครับแล้วดูแลเรื่องค่าจ้าง ดูแลมาตรฐานแรงงาน ดูแลการประกันการว่างงานและผลประโยชน์ที่ได้รับจากการประกันการว่างงาน แล้วก็ ดูแล เรื่องของ ผู้ที่เกษียณอายุนะครับ ผู้ที่เกษียณอายุนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่า ในรัฐบาลกลางมีกระทรวงแรงงานแต่ว่าในรัฐมลรัฐเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหรือ เรียกว่าเป็นกระทรวงแรงงานของรัฐก็ได้นะฮะอยู่ด้วยนะครับ วัตถุประสงค์หลักหรือภารกิจหลักนี่ก็คือเพื่อที่จะดูแล ส่งเสริม และพัฒนา ความเป็นอยู่ของลูกจ้างหรือที่เขาใช้คำว่า wage earner ก็คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยค่าจ้างนะครับ ดูแลเรื่องคนหางาน ชีวิตความเป็นอยู่ของคนหางาน ผู้เกษียณอายุ นะฮะที่เกษียณจากการทำงานแล้ว ทำการปรับปรุงสภาพการทำงาน แล้วก็สร้างโอกาสในการจ้างงานที่มีผลดีผลกำไรนะครับ แล้วก็ประกันผลประโยชน์ตอบแทนในการจ้างงานนะครับรวมทั้ง เรื่องของสิทธิของแรงงานด้วยนะครับ ในการดำเนินการตามภารกิจเนี่ยนะครับกระทรวงแรงงานนี้ก็มี ภารกิจที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายนะมีการบริหารแล้วก็ใช้กฎหมายในการบริหารเนี่ยถึงประมาณ800ฉบับนะครับ นอกจากกฎหมายซึ่งเป็นพระราชบัญญัติหรือเป็น Act แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีกฎที่เรียกว่า regulation อีกหลายพันฉบับ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านแรงงานนะซึ่งกระทรวงแรงงานจะต้องเป็นผู้ดูแลนะครับ อันนี้ก็เป็น ภารกิจหลัก สำนักงานใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่อาคาร Franz Perkins นะฮะ Building ซึ่งก็ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่รัฐมนตรี แรงงานนะซึ่งเป็นสุภาพสตรีซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสูงมากในการที่พัฒนากระทรวงแรงงานขึ้นมานะครับซึ่ง ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานอยู่ถึง12ปีในช่วงปี 1933 ถึง 1945 นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของ ภารกิจหลักหรือว่าวัตถุประสงค์ อำนาจหน้าที่นะครับทีนี้เรามาดูที่มาที่ไปนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยครับ ปี19ไม่ใช่ครับประธานโทษ1884นะครับ1884สภาผู้แทนราษฎรก็ออกกฎหมายให้ ตั้ง หน่วยงานสถิติแรงงานนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ ผมว่าอยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยนะฮะ แล้วก็ เริ่มสำรวจแรงงานเมื่อปี 1884 แล้วไปสำเร็จในปี 1886 ตีพิมพ์รายงานนะฮะเป็นผลงานออกมา ปี 1903 เนี่ยนะครับมีการตั้งกระทรวงการค้า และแรงงานหรือกระทรวงพาณิชย์นะฮะแล้วก็พ่วงแรงงานเข้าไปด้วย แล้วก็ได้โอนหน่วยงานสถิติแรงงานเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระทรวงนี้ ต่อมาเมื่อปี 1913 ก็ได้แยกออกมาตั้งเป็นกระทรวงแรงงานโดยตรงโดยมีรัฐมนตรีคนแรกก็คือ วิลเลียมส์ บี วิลสันนะครับ แล้วก็ มิสเตอร์วิลเลียมเนี่ย วิลสันเนี่ยครับก็ได้ทำหน้าที่เป็น ประธานการประชุมครั้งแรกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ International Labour Organization หรือ ILO นะซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรก ในปี 1919 นะครับแม้ว่าในขณะนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศก็ตามนะครับปี 1919 เป็นปีก่อตั้ง ILO และประเทศไทยก็ เป็นหนึ่งในประเทศนะที่ได้เข้าร่วมเป็นประเทศร่วมก่อตั้งนะครับซึ่งผมได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ต่อมาเมื่อปี 1916 นะครับ ก็ได้มีการตั้งกองทุน เงินทดแทนนะครับ Workmen Compensation ซึ่ง เป็นหน่วยงาน ซึ่งยังไม่ได้สังกัดกระทรวงแรงงานแต่ได้โอนมาสังกัดกระทรวงแรงงานเมื่อปี 1940 นะครับ ปี 1933 เนี่ยนะครับฟรานซ์เพอร์กินก็เข้ามา รับหน้าที่เป็นรัฐมนตรี แล้วทำหน้าที่นี้เป็นรัฐมนตรีอยู่ 12 ปีได้มีการปรับปรุงกระทรวงแรงงานอย่างมโหฬารนะครับ ก็เวลาเมื่อได้มีการตั้ง ก่อสร้างอาคารของกระทรวงเนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่ออาคารนั้นเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติกับ เพอร์กินนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีหญิงนะครับเป็นสุภาพสตรีนะฮะ กระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยได้ ริเริ่มงานหลายอย่างซึ่งเป็นงานที่มีความก้าวหน้า นะครับแล้วก็ เป็นองค์การที่ได้รับการยอมรับสูงนะครับจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ โดย ได้ เป็นหน่วยงานที่ น่าทำงานมากที่สุด แห่งหนึ่งนะครับ ใน ที่เขาเรียกว่า the best places to work in the federal government ในปี2010 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานไทยนี่คงจะต้องทำหน้าที่นี้เช่นเดียวกัน คือทำหน้าที่ให้กระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงที่ น่าทำงานมากที่สุดนะครับ เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาเขาก็ได้ริเริ่ม นอกจากนั้นเนี่ยในปี 2013 เนี่ยเขาก็ ยังประกาศนโยบายว่าเป็นกระทรวงแห่งโอกาสนะครับ เป็นกระทรวงแห่งโอกาส แล้วก็เป็นกระทรวงที่เน้นในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะครับ ของทั้งไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายหรือว่าเป็นชาติใดภาษาใด เชื้อชาติศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาให้สิทธิเสรีภาพของ คนอเมริกันเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้ยึดถือในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ครับนั่นก็เป็น ที่มาที่ไปของกระทรวงแรงงาน แล้วก็เป็นภารกิจหลัก หน้าที่ความรับผิดชอบประวัติความเป็นมานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะก็ยังเป็นกระทรวงแรงงาน แล้วก็ยังเป็นกระทรวงที่มีบทบาทที่สำคัญมาก ในเรื่องของการจ้างงานเรื่องของ การมีงานทำนะครับ ซึ่งเราจะเห็นข่าวจาก ปัญหาโควิดเนี่ยนะครับ คนงานสหรัฐเนี่ยตกงาน 6 ล้านคนใน 1 สัปดาห์ แล้วก็โดยไปยื่นขอรับเงิน ประกันสังคมการว่างงานเนี่ยนะครับ แล้วในช่วง 3 สัปดาห์เนี่ยกลายเป็น 16 ล้านคนนะฮะซึ่งก็เป็นภารกิจหลักของกระทรวงแรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ครับวันนี้ก็จะขอพูดคุยเพียงเท่านี้ แล้วก็คราวต่อไปเราก็จะมาพูดคุยกันถึงหน้าที่หรือการแบ่งส่วนงานนะครับของกระทรวงแรงงานของสหรัฐนะครับโยงไปถึงเรื่องของหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องพนักงานสัมพันธ์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ถ้าจะช่วยกรุณา แนะนำให้ผู้ที่เรียนทางด้านนี้ผู้ที่ทำงานด้านนี้หรือผู้สนใจด้านนี้ได้กดติดตามเพื่อเผยแพร่ขยายความรู้เหล่านี้เป็นวิทยาทานให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นไปก็จะขอบคุณยิ่งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ